10 อันดับภาพยนตร์เกาหลีประจำปี 2019 ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกนำเสนอในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกม ARAYA ตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับกลับมาพบกันด้วยคลิปที่เอาใจคอหนังเอเชียอีกแล้วนะครับ เมื่อต้นปีพี่โอทำคลิปนำเสนอภาพยนตร์ที่ชอบที่สุดดีที่สุดของเป็นหนังไทยหนังญี่ปุ่นหนังจีนไปเรียบร้อยแล้ว หนังญี่ปุ่น 20 อันดับหนังจีน 15 อันดับหนังไทย 10 อันดับนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำหนังเกาหลีเนื่องจากว่ามีภาพยนตร์เรื่อง Parasite หรือชนชั้นปรสิตกำลังทำรายได้ไปทั่วโลก แล้วก็ทำรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ บางประเทศหลายประเทศเขาก็เข้าฉายในปี 2020 เพราะฉะนั้นจะต้องเอารายได้รวม มารวมกันก่อนแล้วถึงจะทำเป็นคลิปที่จะบอกรายได้สุทธิออกมาได้ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 หรือโควิด-19 ที่ลุกลามไปทั่วโลกทำให้โรงหนังทั้งหมดจะต้องหยุดฉายนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะต้องปิดโปรแกรมไปโดยปริยายไปด้วย ก็เลยได้โอกาสที่จะมาทำคลิป 10 อันดับภาพยนตร์เกาหลีที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกในโอกาสนี้ แล้วก็ช้ากว่า หนังเอเชียประเทศอื่นนะครับ เนื่องจากว่า Parasite เป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุด และก็ทำรายได้ไม่หยุดอย่างในแฮนด์บินชิ้นนี้ ที่ญี่ปุ่นเพิ่งจะเข้าฉายปี 2020 นี้เองนะครับ นี่คือแฮนด์บินจากญี่ปุ่น ซึ่งคลิปนี้พี่โอช่อง OKnitithep นี่แหละมีแจกนะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถทักเฟซโอเคนิติเทพ หรือเฟซนิติเทพโอเคก็ได้ พบกับ 10 อันดับภาพยนตร์เกาหลีที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกได้เลยครับ
เริ่มกันที่อันดับที่ 10 ประจำปีนะครับ เรื่อง Startup คะแนนที่ได้จากผู้ชม 100 กว่าคนให้ 6.2 เต็ม 10 ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 42 นาที เป็นสไตล์ชีวิตและตลกนะครับ ได้ รายได้ทั่วโลกไปประมาณ 24.1 ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับรายชื่อผู้กำกับและดารานั้นต้องขอให้คุณผู้ชมอ่านเอาเองนะครับ เนื่องจากว่าภาษาเกาหลีพี่โอไม่ถนัดเดี๋ยวพูดผิดแล้วจะเกิดการดราม่าขึ้นมา เพราะว่าอ่านแล้วเราเองรู้สึกแปลกๆทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กผู้ชาย2คนวัยรุ่นนะครับกำลังค้นหาชีวิตตัวเองว่ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่หวัง และในที่สุดก็ได้มาทำงานร่วมงานกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเช่นกัน เป็นหนังที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหนังโลกสวย เป็นหนัง feel good อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันดับที่ 9 อันดับที่ 9 นี้ไม่มีข้อมูลจาก IMDb นะครับ มีแต่ข้อมูลจาก Box Office Mojo เรื่องนี้ชื่อเรื่อง Money คนละเรื่องกับ Black Money นะครับ เป็นหนัง Black Money เป็นหนังปลายปี เรื่องนี้เป็นหนังต้นปี เรื่องนี้ทำรายได้ทั่วโลกไป 25.4 ล้านครับ ก็เป็นหนังสไตล์ thriller ตื่นเต้นระทึกขวัญ เป็นเรื่องของโบรกเกอร์หนุ่มที่มาจากต่างจังหวัดมาจากชนบท ต้องการไขว่คว้าหาความสำเร็จและโอกาสมันก็ยากมากเหลือเกิน จนในที่สุดเขาก็ได้ไปพัวพันกับการทุจริต ในวงการฟอกเงินอะไรพวกนี้นะครับ ในวงการโบรกเกอร์ขายหุ้นค้าหุ้นนี่แหละ เขาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลและเรื่องมันก็ทำให้ชีวิตเขาลำบากขึ้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ เรื่องนี้พี่โอก็ไม่ได้ดูเช่นกัน เรื่องอันดับที่ 8 ครับ The Gangster The Cop and the Devil เรื่องของผู้ชาย 3 คนที่เกี่ยวพันกัน คนหนึ่งเป็นตำรวจซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นคนร้ายที่ไม่ค่อยร้ายเท่าไหร่ และทั้งคู่จะต้องร่วมมือกันกำจัดคนที่ร้ายที่สุดนะครับ เรื่องนี้ได้คะแนนจากนักวิจารณ์จากประชาชนกว่าพันหน่วยนะครับ พันหลัก เดี๋ยวขอดู 5,000 คนนะครับ ให้ไป 6.9 ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 49 นาที เป็นสไตล์แอคชั่น crime ดราม่า มีนักวิจารณ์นะครับให้ไป 65 เต็มร้อยครับ อันดับที่ 7 เรื่องนี้ได้คะแนนจากประชาชนไป 7.4 เต็ม 10 พี่โอให้ 8 นะครับ ความยาวหนังเกือบ 2 ชั่วโมง เป็นหนังชีวิตล้วนๆ ได้ทำรายได้ทั่วโลกไป 26.5 ล้าน คิมจียองเกิดปี 1982 ครับ Born 1982 นำแสดงโดยกงลีเอ้ยกงยู <laughs> เห็นไหมพอพูดชื่อแล้วก็พูดผิดก็ไม่พูดแล้ว ก็เป็นหนังชีวิตเรื่องนี้พี่โอได้รีวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแถบ ที่เป็นลิงก์ไปสู่รีวิวให้ด้านบนนี้ครับ ข้ามไปเลย อันดับที่ 6 Bad Guys The Movies เรื่องนี้สร้างจากซีรีส์ชื่อดังนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้มีด้วยกันหลายตอนแล้วก็เป็นที่โปรดปรานถูกใจเป็นทางโทรทัศน์ และในที่สุดก็สร้างเวอร์ชั่นภาพยนตร์ออกมาชื่อ Bad Guys Reign of อะไรอะไรนะ Chaos นะครับ ทำรายได้สูงถึงขั้นเป็นอันดับ 6 ในรอบปีเลยครับ รายได้รวมทั่วโลกไป 34 ล้าน แต่ว่าผู้ชมให้คะแนน 500 กว่าคนให้คะแนนไปเพียงแค่ 5.9 เต็ม 10 เท่านั้นเอง ถึงอย่างไรก็ทำรายได้มากขนาดนี้นะครับ ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 54 นาที เป็นหนังสไตล์แอคชั่น crime thriller อันดับที่ 5 เรื่องสมัยสงคราม เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ The Battle Roar of Victory ได้คะแนนจากผู้ชม 300 คนไป 5.6 เต็ม 10 เป็นสไตล์ เป็นหนังประเภทแอคชั่นดราม่า history ความยาวมากครับ 2 ชั่วโมง 15 นาที ทำรายได้รวมทั่วโลกไป 34.1 ล้าน เขาบอกว่าเรื่องราวในสมัยเกาหลีที่ถูก ญี่ปุ่นกดขี่ข่มเหงคนเกาหลีเองจะพูดแม้แต่ภาษาของตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะครับ อันดับที่ 4 เรื่องนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกัน Ashfall หรือว่านรกล้างเมืองนรกอะไรประมาณนี้แหละครับ ประชาชนให้ไป 6.4 เต็ม 10 จากคนโหวตพันกว่าคนนะครับ พี่โอให้ตั้ง 7 แน่ เป็นหนังแนวแอคชั่นดราม่า thriller ความยาวหนัง 2 ชั่วโมง 10 นาทีครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟนี่ชื่อภูเขาไฟอ่านออกด้วยเพกดูซัง ว่า <laughs> เป็นภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุอยู่ในเขตเกาหลีเหนือ และถ้าภูเขาไฟนี้ระเบิดอย่างรุนแรง 4 ระลอกครบถ้วน ก็จะทำให้เกิดหายนะกับเกาหลีทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เลยทั้งสองประเทศคือคนฝ่ายรัฐบาลจากเกาหลีใต้ก็จะต้องร่วมมือกับฝ่ายคนร้ายจะฝ่ายจารชนของเกาหลีเหนือนะครับ เขาจะร่วมมือกันสำเร็จหรือไม่และจะหยุดยั้งความหายนะครั้งนี้ได้หรือไม่ก็โปรดติดตามเรื่องนี้พี่โอก็รีวิวแล้วขึ้นแถบให้ไปคลิกลิงก์รีวิวได้ที่ด้านบนนะครับ อันดับที่ 3 เรื่องนี้ก็ดูแล้วเช่นกัน ได้คะแนนจากประชาชนกว่า 2,000 คนไป 7.0 เต็ม 10 สูงทีเดียวครับ พี่โอให้ได้ถึง 9 เลย เพราะหนังสนุกสนานมากเป็นแอคชั่น comedy ทั้งแอคชั่นทั้งตลกนะครับ ความยาว 1 ชั่วโมง 43 นาที เป็นเรื่องของหนุ่มน้อยคนหนึ่งซึ่งไม่เป็นโลเป็นภายในชีวิต แต่ว่าเป็นนักไต่เขา แต่ไม่สามารถเอาดีทางหน้าที่การงานได้ วันหนึ่งเกิดงานเลี้ยงคุณยาย เขาก็จะต้องไปร่วมงานเลี้ยงและเกิดมี อาชญากรพ่นแก๊สพิษไปทั่วเมืองทำให้ทุกคนต้องหนีออกจากตึกนั้น และคนที่หนีได้ก็ต้องเป็นคนสูงอายุเป็นเด็กและในที่สุดเฮลิคอปเตอร์ที่พาหนีก็เต็ม เขาก็เลยต้องใช้วิชาไต่เขาของเขาร่วมกับเพื่อนสาวในอดีตที่เป็นพนักงานร้านอาหารนี้ พาตัวเองเอาชีวิตรอดแล้วก็ ไปสู่ความยากลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องดูเองเรื่องนี้ขอแนะนำเลยสนุกมากครับ สนุกถึงเป็นอันดับ 3 ของปีเลยทีเดียว พี่โอก็ขึ้นลิงก์รีวิวไว้ที่ด้านบนนี้แล้วเช่นกันครับ อันดับที่2รู้หมดเลยเราใช้วิธีแคปหน้าจอ อันดับที่ 2 เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่น่าดูสุดๆ เป็นอันดับ 2 ของเกาหลีประจำปี 2019 ครับ คะแนนจากประชาชนให้ไป 7.1 จากคนโหวต 4,500 กว่าคน ได้รายได้ทั่วโลกไปถึง 111.9 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Extreme Job ชื่อภาษาเกาหลีและ ชื่อผู้กำกับและนักแสดงนั้นก็ต้องอ่านเอาเองนะครับ เป็นเรื่องของตำรวจกลุ่มหนึ่งนี่ทั้ง 5 คนนี้เขาจะตามจับคนร้าย และเขาต้องใช้วิธีปลอมตัว เขาก็พอดีที่ที่เขาจะซุ่มดักจับคนร้ายนั้น มันมีร้านขายไก่ทอด ซึ่งกำลังจะเลิกกิจการ เขาก็เลยยึดมาเป็นกิจการของตัวเอง แต่ปรากฏว่ากลับทำงานร้านไก่ทอดได้ดีกว่างานตำรวจซะอีก ไก่ขายดี ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า งานตำรวจก็ต้องทำงานไก่ทอดก็ต้องทำก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกน่าดูจริงๆ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ Extreme Job นะครับ เรื่องนี้ก็ควรจะหาดูให้ได้ และอันดับที่ 1 เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ ทำรายได้ทั่วโลกไปปิดโปรแกรมก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด-19 ไปที่ 254.6 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เฉพาะที่อเมริกาเองก็ 50 กว่าล้านรายได้ คะแนนจากคนโหวต 400,000 กว่าคนให้ไป 8.6 เต็ม 10 พี่โอให้ 10 เต็มนะครับ ส่วนนักวิจารณ์ให้ไปน่าจะ 90 กว่านะครับ บงจุนโฮเป็นผู้กำกับครับ ก็เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์ไป 4 รางวัล รวมทั้งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นเกียรติประวัติที่บันทึกไว้แล้วว่าเป็นภาพยนตร์ ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม อีก 3 รางวัลก็ได้แก่ภาพยนตร์กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็คือเป็นบงจุนโฮทั้ง 3 รางวัลนะครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม อันนี้ก็ได้กับประเทศเกาหลีครับ
ครับและนั่นก็คือ 10 อันดับที่คนรักหนังอยากดูหนังเกาหลีที่ทำเงินเมื่อปี 2019 ควรจะดูนะครับ พี่โอคัดมาให้ทั้งหมด 10 เรื่องอ้างอิงจาก IMDb และ Box Office Mojo นะครับ อาจจะไม่ตรงกับสำนักอื่นของเกาหลีหรือของประเทศไทย ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำตามที่อ้างอิงจากสำนักของฝรั่งเขาก็ ท้ายนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ในเกาหลีไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีเองอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ขอโดยเฉพาะ ถิ่นที่อยู่บริเวณอิแทวอนขอให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วนักเที่ยววัยรุ่นทั้งคนเกาหลีและคนต่างประเทศอย่างเราก็จะได้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานต่อไปในอนาคตครับ ชอบใจให้คุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวของสะสม ความรู้ภาษาไทยและอื่นๆสัพเพเหระก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างอิสระที่ข้างใต้นี้ด้วยความสุภาพนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นเพื่อนเฟซกันก็โอ OKnitithep หรือนิติเทพโอเคก็ได้ครับ กด Subscribe กดติดตามไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้รถเข็นเอาไลค์วิวแชร์และกลับมาพบกันในคลิปอื่นๆ คลิปนี้พี่โอ๋ นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกม ARAYA ขอลาไปก่อน ก่อนที่จะลาไปอยากจะถามคุณผู้ชมทุกท่านว่าหนังของปีที่แล้วที่ว่ามาทั้งหมดรวมทั้งเรื่องอื่นด้วยนับทั้ง Metamorphosis แล้วก็อะไรอีกเรื่องนึงนะ The Beast Pizzola อะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่อยู่นอก Top 10 อยากถามว่าคุณผู้ชมพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆชอบเรื่องไหนกันมากที่สุดตอบด้วยนะครับ อยากรู้จริงๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ